ค่ะ วันนี้จะมา พาอนุบาลกิ่งตอนกันนะคะ พอเราได้กิ่งตอนมาแล้ว เราก็ตัดตุ้มตอนออกนะคะ ตัดถุงออก แล้วก็ พยายามเอา วัสดุตอนนะคะ ออก ให้มากที่สุด ใช้น้ำฉีดได้นะคะ ใช้น้ำฉีดเบาๆ เพราะว่าถ้าเอาไว้แล้วอะ เวลาที่เรารดน้ำไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ตุ้มตอนเนี่ยค่ะ มันจะเป็นตัวสะสม น้ำสะสมความชื้นทำให้ รากเน่าโคนเน่าในที่สุดนะคะ ก็ได้ว่า อ้าว เราก็ปลูกแล้วนะ ใบก็โตแล้วนะ ตั้งต้นได้แล้วนะ แต่ทำไม อยู่ดีๆใบก็เหี่ยวลง เหี่ยวลง จริง แล้วปัญหาก็คือรากเน่าโคนเน่านั่นแหละค่ะ เอาออกให้ได้มากที่สุดนะคะ ใช้สายยางฉีดน้ำเอาก็ได้นะคะ ทำเบาๆนะคะ ระวังรากมันขาดด้วย ขาดไปหนึ่งอันเราก็เสียดายเนาะ ก็พอสมควรนะคะ เราก็เลยเอากระถางมาไซส์ขนาดนี้ค่ะ กาบมะพร้าวสับเราแช่น้ำไว้เลยนะคะ สองสามวันได้เลย ให้มันคายสารเทนนินออก สารเทนนินมันจะยับยั้งการเจริญเติบโตของพืชของราก วางลงไป ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปกดพอได้ทรงค่ะ จะหาไม้ค้ำมัดค้ำเอาก็ได้นะคะ พอไม่ให้มันโยกค่ะ มันโยกแล้วรากเราก็อาจจะขาดได้ แล้วก็เอาถุงพลาสติก มัดครอบไว้อีกที มัด มัดถุงพลาสติกเนี่ยเพื่ออบราก เพื่อเก็บความชื้นด้วยนะคะ แล้วก็ตั้งไว้ในที่ร่มนะคะ ใบก็อาจจะเอาไว้ประมาณนี้หรือว่าจะตัดออกมากกว่านี้ก็ได้ค่ะ แต่ว่าที่สวนใช้วิธีนี้ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ